ที่มีโอกาสได้เจอทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นานๆเราจะได้เจอกันสักครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าเป็นที่สุด โดยเฉพาะ ทีมนมัสการ ข้าพเจ้าได้สัมผัสความรักของพระเจ้าในระหว่างนมัสการมาก หัวข้อในการที่เทศนาวันนี้ก็คือ หัวใจของพระบิดา นั่นหมายความว่าเป็นหัวใจของพ่อ เมื่อท่านได้ยินคำว่าหัวใจของพ่อท่านนึกถึงอะไร ให้ท่านลองตอบตัวเองนะคะในหัวใจว่า ในความรู้สึกของท่านเมื่อพูดถึงหัวใจของพ่อ มันใหญ่แค่ไหน มันพิเศษแค่ไหน และมากไปกว่านั้นถ้าเป็นหัวใจของพระเจ้าล่ะพระบิดาผู้ทรง อยู่ในสวรรค์ ใหญ่แค่ไหน มีความหมายอย่างไรในชีวิตของท่าน วันนี้จะบอกว่าเป็นวันครบ 24 ปีที่ข้าพเจ้ารู้จักกับพระเจ้าแล้วก็มานมัสการที่โบสถ์นี้เป็นครั้งแรก ข้าพเจ้า มาเป็นคริสเตียนตอนอายุ 17 ตอนนั้นไม่เข้าใจว่า เป็นคริสเตียนคืออะไรแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้านำให้ข้าพเจ้าได้มีโบสถ์ที่ข้าพเจ้าไปนมัสการพระเจ้า แล้วก็มีคนเล่าให้ฟังว่าแถว สี่แยกบ้านแขกเนี่ยซึ่งเป็น กลุ่มชนของคนแขกจะมีคริสตจักรหนึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ข้าพเจ้าก็นั่งรถเมล์สาย57มาประมาณ45นาทีจากบ้านข้าพเจ้าก็มา แล้วก็เดินหาประมาณชั่วโมงหนึ่งในที่สุดก็เจอคริสตจักรแสงสว่างเจอเพราะว่าเห็นไม้กางเขนสูงมากเลยตอนนั้นก็24ปีที่แล้ว แล้วท่านล่ะครั้งแรกที่ท่านรู้จักกับพระเจ้า ท่านมีความรู้สึกยังไง ข้าพเจ้าอยากที่จะพูดถึง3เรื่องเกี่ยวกับหัวใจของพระบิดาในเรื่องนี้บุตรน้อยหลงหายเป็นเรื่องราวที่เราได้ยินมาสม่ำเสมอแต่ใน บทนี้ข้าพเจ้าอยากที่จะ จดจ่อกับเรื่องความรักของพระบิดา เรื่อง3เรื่องที่สำคัญในเรื่องอุปมาในบท ลูกาบทที่15เนี่ยผู้เขียนได้พูดถึงเรื่อง3เรื่อง อันแรกก็คือเรื่อง ลึกลับของที่หายไป ท่านเคยมีของที่หายไปหรือไม่ ท่านรู้สึกพิเศษไหมตุ้มหูหายท่านรู้สึกอยากจะหาไหมถ้ามันไม่ใช่เพชรหรือว่าไม่ใช่มุกท่านคงไม่หาหรือว่าท่านก็รู้สึกว่าอยากจะหา แล้วถ้าเป็นผู้ชายถ้าของของท่านกระเป๋าตังหายหรือเข็มขัดของท่านหายท่าน หามันอย่างไร ใน สิ่งที่หายไปมี3เรื่องที่คุณหมอลูกาผู้เขียนเล่มนี้ได้พูดอันแรกก็คือ เหรียญที่หล่นหาย แกะที่หล่นหายและบุตรที่หลงหายซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษ พระเยซูถูก ธรรมาจารย์และฟาริสีกล่าวโทษ ว่าพระองค์ได้ร่วมกินอาหารร่วมโต๊ะกับคนบาป เมื่อพระองค์ถูกกล่าวหาพระองค์ก็ต้องการที่จะอธิบายเหตุผล เหตุผลแรกที่พระองค์พูดถึงพระองค์ก็เลยยกอุปมา ใน3เรื่องเพื่อที่จะอธิบายว่าทำไม หรือไม่ข้าพเจ้าไม่ได้ให้ ข้าพเจ้าอยากที่จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าการรอคอยของสัตว์ที่รอคอยเจ้าของกลับมาเนี่ยมันเป็นยังไงท่าน มีภาพสัตว์เลี้ยงที่เคยมีไหมคะไม่ว่าจะสุนัขหรือแมว เดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้ท่านดูภาพ ยกตัวอย่างนี่คือการรอคอยอย่างแรงกล้า ข้าพเจ้าเคยทิ้งหมาข้าพเจ้าที่บ้านเนี่ยมีทั้งหมด9ตัวตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ราชบุรี แล้วข้าพเจ้าไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งโอ้โหมันรอคอยข้าพเจ้าไม่รู้แต่พ่อเล่าให้ฟังมันรอคอยแล้วมันมองแล้วมันก็ไม่ไปไหนมันก็มองที่ประตูแล้วก็โหยหารอคอยว่าเมื่อไหร่เจ้าของจะกลับมา แล้วตาของมัน ไม่มองคนอื่นนอกจากเจ้าของ ถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยงหรือเคยมีสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดอยู่ในที่สาธารณะมันจะวิ่งเข้ามาหาท่านเลยโดยที่มันไม่ไปหาคนอื่นเพราะมันเข้ามากระเสือกกระสนที่จะเข้ามา โหยหาแล้วใจจดใจจ่อที่จะมองนั่นเป็นความที่พระเยซูใจจดใจจ่อมองท่านทั้งหลาย ตั้งแต่ท่านอยู่ในครรภ์มารดายังไม่รู้จักพระเจ้าพระเจ้าได้จับหัวใจของท่านแล้วก็มองใจของท่านแล้วก็มองทุกๆย่างก้าวในชีวิตของท่านจนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านกลับมาหาพระเจ้าท่านกลับมาที่บ้านของพระองค์นั่นแหละวันนั้นพระองค์มีความยินดีมาก ภาพที่สองก็เป็นแมวเหมือนกันแมวก็รอคอยเจ้าของ โหยหาว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะกลับมา อันนี้เป็นภาพที่ทำให้ท่านค่อยๆสัมผัสถึงว่า แล้วถ้าเป็นอันนี้แค่เป็นสัตว์แล้วถ้าเป็นพ่อที่อยู่บนสวรรค์ รอคอยการกลับมา แต่ในพระธรรมลูกาได้พูดถึง ลูกพ่อ ที่รอคอยลูกที่หายไป โอ้โหเป็นความรู้สึกที่ มองนับแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา คำตอบแรกที่พระเยซูได้ตอบ ฟาริสีและธรรมาจารย์ เรื่องที่ว่าทำไมพระเยซูต้องกิน อาหารบนโต๊ะ กับคนบาป แล้วไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวพระองค์กุลีกุจอที่จะเตรียม ที่แล้วก็เตรียมอาหารเพื่อคนบาปเหล่านั้น คำตอบแรกที่พระองค์พูดอยู่ในข้อที่3ถึงข้อที่7พูดถึงแกะที่หายไป ในฝูงแกะใหญ่ที่มีผู้เลี้ยง หนึ่งตัวหายไปผู้เลี้ยงก็กระเสือกกระสนกุลีกุจอ พยายามที่จะแสวงหาตัวนั้นและเมื่อเจอทำยังไงคะ ชื่นชมและเฉลิมฉลอง ในพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าเขาเรียกมิตรสหายของเขาและเรียกเพื่อนบ้านของเขาทุกคนมาเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองถึงการกลับมาของแกะที่เขาหาเจอ อันที่สองเป็นคำตอบอยู่ในข้อพระธรรมบทที่8ข้อที่8ถึง10พูดถึงเงินที่หายมีหญิงคนหนึ่งมีเงินถ้าท่านได้รับเงินเดือนเป็นเหรียญแล้วมันตกลงไป1 บาทท่านจะหามันไหม แต่ในสมัยนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเหรียญที่มีค่ามากสำหรับเขาแล้ว1 เหรียญก็ตกไปแล้วเขาก็พยายามเปิด สมัยนั้นไม่มีไฟใช่ไหมคะต้องจุดตะเกียงงมหาจนกระทั่งเขาเจอเขาทำยังไงคะ ชวนเพื่อนบ้านแล้วก็เอามิตรสหายทั้งหมดเลย ชวนทุกคนมาเฉลิมฉลองกับ1 เหรียญที่เขาเจอโอ้โหมันสุดยอดเลย อันที่3ในข้อ7ถึง10พูดถึง บุตรที่หายไป เมื่อ บุตร ขอทรัพย์สมบัติจากพ่อ แล้วไปสุรุ่ยสุร่ายแล้วใช้ แล้วเมื่อเขา ใช้หมดเขารู้สึกไงคะ เขาไม่รู้จะทำไงเขาก็เลยไปทำงาน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูใช่ไหมคะจนกระทั่งเขา พร้อมวันหนึ่งเขาเริ่มที่จะตระหนักนะคะแล้วกลับใจในนี้พูดถึง สิ่งที่พิเศษที่สุดที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจอันนี้ก็คือว่า บุตรน้อยได้เข้ามาถึงการกลับใจด้วยตัวของเขาเองไม่ได้มีคนบอกไปว่าเจ้าจงกลับใจใหม่ ทำไมเจ้าไม่กลับใจทำไมเจ้าไม่กลับบ้านไปหาพ่อ บุตรน้อยไม่ได้มีคนมาบอกอย่างนั้น แต่ในพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจน ในพระคัมภีร์พูดว่า บุตรน้อยคนนี้ ได้กลับใจได้สำนึกด้วยความรู้สึกของเขาเอง บุตรน้อย เมื่อกำลังกินอาหารเศษอาหารของหมูระหว่างเขากินเขาก็รู้สึกว่าโอ้โห ทำไมคนงานของพ่อมีกินเหลือเฟือ ในภาษาอังกฤษเขาพูดถึงเหมือนกับเศษอาหารที่ตกหล่นจากโต๊ะ มันมีค่าแล้วมันก็ มันเยอะกว่า สิ่งที่เขากินอยู่อีกนั่นหมายความว่าพ่อเขารวยมากขนาดเศษอาหารที่หล่นจากโต๊ะยังดีอ่ะเป็นเศษอาหารที่ดีเขาก็เลยได้สำนึกแล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับใจใหม่แล้วก็กลับมาหาพ่ออันนี้เขาพูดถึงธรรมชาติของความบาปแล้วก็การกลับใจซึ่งพระเจ้าได้ใส่ในมนุษย์ทุกคนแล้วอยู่ในนี้ เมื่อ คุณทำบาป ต้องมีคนมาบอกไหมคะว่าโอ้เท่าเจ้าคุณทำผิดนะคุณต้องกลับไปหาพระเยซูนะ จริงๆมันมีอยู่แล้วธรรมชาติที่ เป็นการกลับใจที่มีอยู่ในตัวของท่านแล้วพระเจ้าได้ใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะอะไร เพราะคุณถูกสร้างจากพระเจ้ามี3อย่างอันแรก ตัวตนของเราถูกสร้างมาจากพระเจ้าสร้างเหมือนใคร สร้างเหมือนพระเจ้า แต่ไม่ใช่แค่นั้น สุดท้ายคุณรู้ไหมว่าคุณเกิดมาทำไม คุณเกิดมาเพื่อพระเจ้าอาเมน คุณเกิดมาเพื่อจะสำแดงความเป็นพระเจ้าให้กับทุกคนรู้ที่คุณจะเป็นแสงสว่าง จำได้ไหมคะ อุปมานี้สิ่งที่สำคัญมี3อย่างอันแรกก็คือสิ่งที่หายไปสิ่งที่ลึกลับ3อย่างคือเหรียญแกะแล้วก็บุตรใช่ไหมคะอันที่สองคือธรรมชาติ ของการกลับใจใหม่รู้ไหมว่าการกลับใจใหม่คืออะไร การกลับใจใหม่ก็คือหยุดแล้วเลือกที่จะหันหลังต่อความบาปที่เคยทำอยู่ กลับใจใหม่ก็คือการกลับใจใหม่ ไม่ใช่แค่ กลับใจแต่ทำอย่างเดิมอันนี้ไม่ได้เรียกว่ากลับใจใหม่ การกลับใจใหม่คือการหันหลังจากสิ่งที่ทำแล้วสำนึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิด ต่อพระเจ้า แล้วก็เดินกลับมาหาพระเจ้า ถ้าท่านได้เห็นภาพว่า บุตรน้อยให้ท่านจินตนาการ ว่าเมื่อบุตรน้อยกำลังกินอาหารหมู ตระหนักว่าโอ๊ยทำไมเราต้องมาอยู่สภาพนี้ทำไมเราไม่ไปอยู่กับพ่อ เขากลับใจใหม่แล้วเขาเดินกลับเองไหมกลับบ้านเขาเดินกลับเองกลับบ้านมาหาพ่อ สุดท้าย ข้าพเจ้าอยากจะให้ท่านได้เห็นภาพถึงการกระตือรือร้นของพ่อ ที่เห็นลูกกลับมาว่าพ่อเนี่ย แสดงออกยังไง อันแรก โอเคภาพที่หนึ่งนะคะจะมีทั้งหมด6ภาพ ภาพแรกเมื่อ ลูกที่หลงหายเนี่ยกลับใจใหม่ ภาพที่หนึ่งอยู่ในข้อที่20พูดอย่างชัดเจนบอกว่า แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดา แต่ เมื่อเขายังอยู่ไกลบิดามองเห็นเขา และมีใจสงสาร ท่านนึกออกไหมว่าพ่อของบุตรน้อยคนนี้รวยมากรวยจนกระทั่งมีคนใช้เยอะจริงๆคนใช้ที่อยู่ข้างหน้าบ้านน่าจะเห็นลูกก่อนนะแต่ไม่ใช่ ถ้าท่านนึกถึงสัตว์ ที่มองคอยจดจ่อหารอคอยเจ้าของก็ คล้ายๆกับที่พ่อรอคอยการกลับมา การกลับใจใหม่ของลูกคนนี้พ่อมองเห็นจากในรูปท่านสามารถเห็นว่าลูกเดินมาจากที่ไกลแล้วเมื่อพ่อมองเห็นลูก ดีใจมาก ภาพที่สองอยู่ในข้อที่20เหมือนกันแต่อยู่ตอนท้ายบอกว่าเมื่อพ่อเห็นลูกปั๊บ หัวใจของพ่อโกรธไหม ไม่โกรธรู้สึกอะไรคะ สงสาร แม้ว่าลูกจะผลาญสมบัติเอาทำไมพ่อไม่โกรธล่ะ โอ้ ดีใจมากดีใจมากถ้าท่านนึกถึงคนแก่นะคะขออนุญาตใช้ว่าคนสูงอายุก็ได้ค่ะขอโทษ เมื่อเขาเห็นลูกเขาทำไงคะวิ่งแต่ท่านจะสามารถจินตนาการได้คนแก่มี คนสูงอายุ จะมีเรื่องที่วิ่งก็เหลือสองเรื่องก็คือไม่มีภัยพิบัติก็คือไฟไหม้วิ่งวิ่งวิ่งหรือ ตื่นเต้นมากก็ดีใจมากก็วิ่งแค่นี้ค่ะแล้วดูนะคนแก่วิ่งเป็นไงเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อมาหาลูกในพระคัมภีร์พูดว่าคนนี้เป็นคนที่รวยเขาสวมเสื้อแล้วก็มีเชือกผูก หนักเหมือนกันนะคะถ้าพูดถึงคนอายุเยอะแล้วก็วิ่งเพื่อมาหาลูกแต่ไกล นี่เป็นภาพที่ข้าพเจ้าอยากให้ท่านได้เห็น เป็นภาพที่ พระเยซูรอคอยการกลับมาของท่าน ไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียว ภาพที่4ที่ข้าพเจ้าอยากให้เน้นอยู่ในข้อที่20เหมือนกันเขาบอกว่าพ่อกอดและจุ๊บเขา ในสมัยเดิมเนี่ยการกอดและจุ๊บเขาเป็นการแสดงความรักและการให้อภัย การกลับมา ที่บิดามีต่อบุตร ภาพที่5เป็นภาพอะไรอยู่ในข้อที่22เมื่อเห็นลูกได้กอดลูกรีบเอาเสื้อคลุมสั่งคนใช้ให้เอาเสื้อคลุมที่ดีแล้วก็รองเท้าและแหวนมาให้ลูก คุณรู้สึกยังไงเมื่อคุณ ทำบาปสุดๆแล้วแล้วก็รู้สึกถึงที่ทำไม่ไหวแล้วทำผิดมากๆแล้วแต่พ่อให้อภัย รู้สึกได้รับความรัก ภาพที่6เขาพูดถึงในข้อที่23บอกว่าจงไปเอาลูกวัวตัวอ้วนพีไม่ได้เอาตัวผอมนะคะเอาตัวอ้วนอ้วนที่สุดเลยมาเลี้ยงมาฆ่ากันเพื่อเฉลิมฉลองถึงการกลับมา คุณทำผิดกี่ครั้งในชีวิตของคุณ ข้าพเจ้าอายุ40ปีนี้ เชื่อว่าในแต่ละปีข้าพเจ้าก็ทำผิดบาปเลยบ่อย ทุกวันก็อาจจะมีบาปประจำถ้าคูณ40ก็นับไม่ถ้วน แต่ทุกครั้งที่ข้าพเจ้ากลับใจใหม่แล้วก็กลับมาหาพระเยซูพระเยซูไม่ได้โกรธข้าพเจ้า คุณเชื่อได้ในอย่างไรว่าพระเยซูไม่ได้โกรธท่านเมื่อท่านกลับใจใหม่ ทำไมพระเยซูไม่ด่าท่านล่ะทำไมท่านทำผิด ทำไมท่านถึงเลือกที่จะเชื่อว่าพระเยซูบอกว่า เราให้อภัยเจ้าแล้วเหมือนเพลงเมื่อเช้าเพลงที่2ที่พูดว่าเราได้ให้อภัยเจ้าแล้ว สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่ ข้าพเจ้าอยากที่จะพูดถึงเมื่อเราทำผิดหลายครั้งเราอยากที่จะกลับมา ชดใช้บาปที่เราทำใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกบุตรน้อยที่หลงหายได้ผลาญทรัพย์สมบัติสิ่งที่เขาเอาไปหมด เมื่อเขากลับมาเขาจะเป็นลูกเหมือนเดิมไหม คุณจะปฏิบัติต่อพ่อเหมือนเดิมไหม หรือว่าคุณจะอุ้ยพ่อมีอะไรให้ผมทำพ่อมีอะไรให้ลูกทำบอกพ่อลูกจะทำทุกอย่างเลย ลูกจะทำตัวเหมือนคนใช้พ่อจะรับใช้พ่อทุกอย่าง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้พูดถึงอันนั้นเลยพระเยซูกำลังให้ ฟาริสีและธรรมจารย์และทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้เข้าใจว่าเมื่อลูกกลับใจใหม่พระเยซูไม่ได้ปฏิบัติต่อลูกที่หลงหายเหมือนกับที่เขาเป็นคนใช้ แต่หลายครั้งจิตใจของมนุษย์หลายครั้งเมื่อเราทำผิดเรากลับมาหาพระเจ้าเรากลับมาเหมือนเป็นลูกทาส เราเคยดูนางทาสใช่ไหมคะ ลูกทาสเป็นยังไงคะ ไม่กล้าที่จะขึ้นมา หาเจ้าคุณ ปฏิบัติตัว เหมือนอย่างเป็นทาสกินอย่างทาส อยู่อย่างทาส และกลัวอย่างทาส ทาสจะมีความมั่นใจในตัวเองไหมคะ ไม่ ทาสจะกล้าเข้ามาอยู่ในบริเวณตึกใหญ่ไหมคะไม่ ทาสจะรู้สึกถึงความรักไหมไม่ แต่ถ้าท่านมี อันนี้เป็นจิตใจนะคะ ถ้าทัศนคติของท่านมี เหมือนเป็นเหมือนลูกทาส วันนี้พระเจ้าอยากที่จะบอกท่านว่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่คนที่พระเจ้าจะรักท่าน พระเจ้าต้องการให้ทัศนคติของท่านเหมือนกับลูก ไม่ใช่ลูกบุญธรรมด้วย ลูกบุญธรรมก็เหมือนกับทาสลูกบุญธรรมมีหัวใจแบบไหนคะ อยากจะรับใช้เพราะรู้สึกถึงพระคุณที่พ่อเลี้ยงดูจนเติบใหญ่และหลายครั้งในสังคมเราชอบบอกว่าลูกบุญธรรมก็คือต้องเลี้ยงดูจนเติบใหญ่แล้วก็ต้องให้ คืนทดแทนบุญคุณซึ่งพระเยซูไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลย พระเยซูอยากให้หัวใจของท่านกลับมาเหมือนปฏิบัติเหมือนเป็นลูกจริงๆนั่นหมายความว่าท่านนอนอยู่บ้าน พระเยซูก็ยังรักท่านอันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้วันนี้ท่านกลับไปนอนเฉยๆไม่ใช่นะคะแต่อยากที่จะเปรียบเทียบว่า พระเยซูรักท่านอย่างที่ท่านเป็น ท่านไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อพระเยซู แต่การที่มีงานรับใช้เนี่ยอยากให้ท่านทำด้วยหัวใจที่ขอบพระคุณ เพราะท่านรู้สึกขอบพระคุณท่านถึงทำ อย่าทำเพราะรู้สึกเหมือนต้องคืนและทดแทนบุญคุณ เพราะไม่อย่างนั้นคิดว่าพ่อของคุณจะรู้สึกดีใจไหม ถ้าคุณทำด้วยทัศนคติอย่างนั้น คงไม่ งานของพระองค์มีล้นใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องการให้คุณมาแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำคนอื่น งานของพระองค์ไม่มีจะไม่เดินไม่ใช่ ถ้าท่านคิดอย่างนั้นนั่นหมายความว่าทัศนะของคุณ ทัศนคติของคุณคุณอาจจะต้องถามใหม่ว่าจริงหรือไม่ เพราะพระเยซูอยากให้หัวใจของคุณ ได้รับความรัก และเมื่อคุณได้รับความรัก หัวใจของคุณจะเหมือนลูก รู้สึกเหมือนลูก คิดเหมือนลูก ปฏิบัติตัวต่อพระเยซูเหมือนลูก วันนี้ หัวใจของคุณเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้าเป็นยังไง ถ้าให้แต่ละคนตอบตัวเอง 0 ถึง 10 ให้วัดว่าความสัมพันธ์ของคุณกับพระบิดาเป็นยังไง คุณจะตอบว่าวันนี้คุณอยู่ที่ไหน ไม่ได้เกี่ยวกับการที่คุณมาเป็นคริสเตียนนานแค่ไหนที่ความสัมพันธ์คุณจะดีนะคะ แต่เกี่ยวว่าคุณพร้อมที่จะกลับใจใหม่ จากทางที่คุณเคยเดิน แล้วกลับใจ กลับมาหาพ่อที่รอคอยการกลับมาของคุณอีกครั้งไหม พระเยซูไม่ใช่แค่รอด้วยตา พระองค์ เปิดอ้อมแขนของพระองค์ออกและวิ่งมาหาคุณ พระองค์ไม่ได้รอให้คุณวิ่งกลับมาบ้าน แต่พระองค์วิ่งออกมาและต้อนรับคุณ อย่างที่คุณเป็น และพระองค์ยอมรับคุณได้ในทุกๆอย่าง พระองค์ยอมรับคุณได้ในทุกอย่างที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณอาจจะทำผิดมหันต์ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสทำงานกับคนในเรือนจำ คุณลองจินตนาการคนที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ย เขาต้องผิดเยอะแค่ไหนเขาถึงเข้าไป บางคนอาจจะถูกยัด เข้าตารางโดยที่ไม่รู้ตัวก็มี แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถูกจับโดยที่ไม่มีเหตุถูกไหมคะ แล้วก็ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนักโทษกลุ่มหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำงานด้วยแล้วก็สอนด้วย เขาได้พูดถึงว่าความผิดที่เขาได้ทำเนี่ยมันเยอะมาก มีนักโทษคนหนึ่งเขาได้ฆ่าคนโดยใช้ระเบิดเนี่ยวาง แล้วก็ระเบิดตายที 1,000 คน เขาบอกว่าความบาปเนี่ย เขาให้อภัยตัวเองไม่ได้ เพราะมันเยอะ นักโทษคนต่อไปก็บอกว่าโถ่เอ้ยแค่บาปแค่นี้บาปของเขาเยอะกว่า ข้าพเจ้ามี40คนในห้องแต่ละคนก็เถียงว่าบาปของเขาเยอะกว่าเหมือนกับอวดว่าบาปของเขาเยอะแต่จริงๆไม่ใช่อวดแต่อยากที่จะบอกว่าความผิดของเขา มันเยอะ ขนาดที่อาจจะไม่ยกโทษให้ไม่ได้ คุณคิดว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจพอที่จะมีความเมตตายกโทษให้เขาเหล่านั้นได้ไหม ได้ เช่นกันในชีวิตของคุณไม่ว่าสิ่งอะไรก็ตามที่คุณได้ทำไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ พระองค์พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของพระองค์ ขอโทษค่ะพระองค์พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของคุณ พระองค์ ในพระคัมภีร์นะคะพูดถึงบอกว่าพระองค์บอกว่า ชื่นชมยินดีและเฉลิมฉลองเมื่อคุณกลับมา โอ้โหสุดยอดเลย รู้สึกดีใจมากแล้วก็เฉลิมฉลองเมื่อคุณกลับมา ข้าพเจ้าอยากให้ท่านได้หลับตาลง แล้วก็ลอง ถามหัวใจของตัวเองว่าวันนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้าเป็นอย่างไร คุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นเหมือนกันที่คุณเจอคนข้างถนนที่ BTS ทุกวันไหมแค่เจอผ่านทักทายสวัสดี หรือว่าจะเป็นเหมือนคนเก็บขยะตอนเช้าอ๋อคุณลุงเหรออ๋อคุณลุงเก็บขยะเหรออ๋อคุณลุงเป็นยังไงหรือจะเป็นเพื่อนสนิทอ๋อได้กล้าเล่าเรื่องระบายบางเรื่องหรืออาจจะเป็นเหมือนสามีภรรยาที่มีความลับบางเรื่องมาเล่าให้ฟัง หรือจะเป็นเหมือนพระเจ้าที่คุณจะเล่าทุกอย่าง คุณอยากที่จะบอกพระองค์ทุกๆเรื่องให้พระองค์มีส่วนร่วมกับคุณในทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ หรือคุณแค่มาหาพระองค์เมื่อคุณมีปัญหา ข้าพเจ้าอยากเชิญชวนให้ท่านหลับตาลง แล้วก็คุยกับพระเจ้าส่วนตัว ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราทุกคน และพระองค์มีพระเมตตา พระกรุณาและพระคุณของพระองค์และความยิ่งใหญ่และมีฤทธิ์อำนาจพอที่จะให้อภัยเราทุกคน ข้าแต่พระเจ้าหัวใจทุกดวงที่นี่ หลายคนได้มีโอกาสได้บอกกับพระองค์แล้วว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาหาพระองค์แบบไหนอย่างไร ขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขา ขอวันนี้ที่เขาจะได้รับหัวใจของพระเจ้า ที่หัวใจของเขาจะเต็ม ที่ไม่ใช่เขาจะต้องโหยหาความรักจากคนรอบๆข้าง แต่เขาจะเข้ามาหาพระองค์เพื่อได้รับความรักจากพระบิดา เพื่อว่าเขาจะได้อิ่ม และเพียงพอ ขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน